สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นหน่วยอวัยวะรับสัมผัสเรื่องผิวหนังและผิวสัมผัสนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ เรียนรู้เรื่องผิวหนังนะคะ คือผิวหนังมีหน้าที่อะไร ผิวหนังของเรานะคะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสหรือว่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ เข้ามาสู่ร่างกายของเราค่ะ และผิวหนังนะคะยังเป็นสิ่งที่เอาไว้รับสัมผัสกับความรู้สึกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับสิ่งต่างๆ เด็กๆจะมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้นุ่มหรือแข็ง เย็นหรือร้อนก็จากผิวหนังของเรานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ประจำวันค่ะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูฟังนะคะ S K I N S skin skin แปลว่าผิวหนังค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ให้เด็กๆพูดตามคุณครูฟังนะคะ S K I N S skin skin แปลว่าผิวหนังค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูฟางนะคะ มีวิธีการดูแลรักษาผิวหนังมาให้กับเด็กๆนะคะ หนึ่ง ดื่มน้ำให้มากๆค่ะ สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็คืออาหารหลักห้าหมู่ของเรานั่นเองค่ะ หมู่ที่หนึ่งนะคะ คือโปรตีนค่ะ อยู่ในนมไข่และเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรตค่ะ อยู่ในข้าว แป้ง เผือก มัน และน้ำตาลค่ะ ส่วนหมู่ที่สามนะคะ คือวิตามินค่ะ จะอยู่ในพืชผักต่างๆค่ะ หมู่ที่สี่นะคะ เกลือแร่ค่ะ จะอยู่ในผลไม้นะคะ หมู่ที่ห้า ไขมันค่ะ ไขมันจากพืชและไขมันจากสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อไปคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทำให้ผิวหนังเนี่ยขับเหงื่อออกมานะคะ จะทำให้ผิวของเด็กๆเนี่ยมีสุขภาพที่ดีค่ะ ต่อมาคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ผิวของเรานะคะ เมื่อได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยสดชื่นนะคะ ต่อมาคือการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหนังอย่างอ่อนโยน สำหรับเด็กๆนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้ผิวของเด็กๆนะคะ นุ่มสดชื่นนั่นเองค่ะ ลักษณะผิวสัมผัสนะคะ ที่คุณครูฟางบอกว่า ผิวหนังของคนเราสามารถรับสัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นนะคะ มีผิวสัมผัสเป็นอย่างไร อย่างแรกเลยนะคะ คือก้อนหิน ก้อนหินจะมีลักษณะผิวสัมผัสที่แข็งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคือสำลีค่ะ สำลีก็จะมีผิวสัมผัสที่นุ่มนั่นเองค่ะ ต่อไปกระจกนะคะ เด็กๆเราเอามือไปสัมผัสกระจกนะคะ จะสังเกตเห็นว่ากระจกจะเป็นผิวที่เรียบนั่นเองค่ะ ต่อไปคือเปลือกไม้ของต้นไม้นะคะ ถ้าเด็กๆเอามือไปสัมผัสนะคะ จะสังเกตว่าพื้นผิวของต้นไม้นะคะ จะมีลักษณะที่ขรุขระนะคะ แตกต่างจากกระจกที่เรียบเนียนนั่นเองค่ะ ต่อไปคือความเย็นนั่นเองค่ะ ความเย็นนะคะจะอยู่ในน้ำแข็งใช่ไหม ถ้าเด็กๆเอามือลองไปจับน้ำแข็งนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันเย็นนั่นเองค่ะ ต่อไปคือความร้อนนะคะ ความร้อนก็คือไฟ ถ้าเด็กๆนะคะ เห็นไฟใช่ไหมคะ เมื่อเราอยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกว่ามันร้อนนั่นเองค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะ เขาให้เด็กๆนะคะนำเศษวัสดุที่มีพื้นผิวสัมผัสแตกต่างกัน ปะติดรูปภาพกระเป๋านะคะ ให้สวยงาม ให้เด็กๆนะคะ หาเศษวัสดุจากผิวสัมผัสทั้งหมดนะคะนำมาปะติดกระเป๋าใบนี้นะคะ ให้สวยงามนั่นเองค่ะ และต่อมานะคะเขาให้เด็กๆนะคะ ช่วยออกเสียงคำศัพท์และเขียนอักษร F ตามรอยประนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆดูนะคะ ตัว F ดูจากลูกศรนะคะ เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้เขาให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นลงมาตามลูกศรค่ะ หลังจากนั้นเลขสองนะคะ ให้ขีดเส้นจากด้านบนนะคะ ไปตามหัวลูกศร และเลขสามนะคะ ก็ขีดไปตามหัวลูกศรเช่นเดิมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัว F ให้เรียบร้อยค่ะ และให้เด็กๆนะคะ ออกเสียงตามคุณครูฟางนะคะ F I S H F F fish ปลาค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ F I S H F F fish ปลาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมเรื่องผิวหนังสัมผัสของคุณครูฟางก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ